พูดคำนี้คำเดียวผู้ชายจะเห็นค่าคุณนะคะ วันนี้นะ LadyJu มาบอกคำนี้นะคะเป็นคำศักดิ์สิทธิ์นะ ที่เมื่อคุณเปล่งออกมาแล้วอ่ะผู้ชายจะเห็นคุณค่าในตัวคุณทันที นั่นก็คือคำว่าไม่นะคำว่าไม่หรือคำว่า no ทำไมคำนี้ถึงทำให้คนถึงเห็นคุณค่าของคุณ เพราะคุณรู้ไหมบางครั้งอะค่ะ คุณยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง โดยที่ใจลึกๆของคุณไม่อยากจะทำโดยที่ใจลึกๆของคุณรู้สึกว่าสิ่งนี้ฉันไม่ชอบ ฉันไม่ต้องการ แต่คุณก็ฝืนที่จะทำเพื่อจะให้เขาพอใจ เพื่อที่จะให้ผู้ชายคนนั้นพึงพอใจ หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานหัวหน้า อะไรก็ตามที่เขาให้คุณทำแล้วคุณก็โอเค แต่ลึกๆในใจอะค่ะ คุณไม่ต้องการที่จะทำมัน วันนี้ถ้าคุณกล้าพูดปฏิเสธนะ บอกว่าไม่ บอกว่า no เขาจะเห็นคุณค่าของคุณ และเขาจะรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างไม่ควรที่จะทำกับคุณ หรือคุณจะได้โชว์ศักยภาพว่าขอบเขตของคุณมีแค่ไหน อะไรที่ทำกับคุณได้ หรือทำกับคุณไม่ได้นะ แล้วก็เขาจะได้เรียนรู้ด้วยนะคะ เขาจะเห็นคุณค่า คุณเคยเห็นคนที่ทำดีทุกอย่างไหม สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรนะคะ จงอย่าเป็นคนแบบนั้นนะ จงชัดเจนกับตัวเอง แล้วก็ฟังเสียงหัวใจตัวเองนะ ปฏิเสธในสิ่งที่ตัวเองไม่มีความสุข ไม่ต้องการ รู้สึกไม่สบายใจ และจงทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการ และก็สบายใจนะคะ LadyJu ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องไปเบียดเบียนคนอื่นนะ ทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้ในขอบเขตของเรานะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อวยพรให้สาวๆนะ ได้เจอรักที่ใช่ แล้วก็ได้เจอผู้ชายที่ดีนะ